โอ้โหกับข้าวเยอะเลย วันนี้เฮียกินอะไรดูซิ
ปลานิลอะไรนะ
ปลาเผา
ปลาเผา ปลานิลเผา ปลานิลเผาเกลือ
ลองดูซิว่า ลองดูซิว่าน้ำจิ้มคนโคราชอร่อยหรือเปล่า
อร่อยสิจ้ะใส่ถั่วด้วยจ้ะ
ชิมยัง
แค่ดูก็อร่อยแล้ว
แต่ว่าคนขายเขาการันตี
อืม
เผ็ดไปไหมหรือว่าพอดี
กำลังดีกลมกล่อม
อืม
ผักติ้วผักติ้ว
ไหนล่ะ เจ้าเอไปไหนละ
ว่าง
ซื้อน้ำ
โอ้ น้ำหมดเหรอ
อืม
มาเร็ว มากินปลาเผาเดี๋ยวไม่ทัน
ได้กับกล้องไหน
อ๋อเนี่ยเนี่ยตั้งนะ
ทำไมไม่ให้เขากินก่อนค่อยไปซื้อ
เขาไปนู่นพอดี
โอ้โห สีสันผักสวยมากเลย
น้ำจิ้มใส่ถั่วหอมดี
นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ
ยามเย็นเดินเล่นชาวทุ่ง แต่เราไม่เดินครับเรากินครับ ฝากไปตรงนี้ก่อน
กินข้าวกับน้องๆ
โหระพา ผักบ้านเรา เยี่ยมครับ ตรงมือ สะดวกสุด ไม่ต้องห่อครับ
ตัวโดดเต็ม
อืม กลางกลางกลาง มาแล้วแมวเหมียว
น้องน้ำตาล
อืมเขาผักติ้ว
เส้นสักน้อย
ตลาดนัดมัน จะทำเอง
ตลาดนัดวังน้ำเขียว ไปซื้อวังน้ำเขียว หม่องที่เอไปทำบัตรเมื่อวาน
ตลาดเขานัดมาเราต้องไป
อืม
เราไม่เคยนัดตลาด มีแต่ตลาดนัด
ใช่
แกกินหนังไปอร่อยเดี๋ยวฉันกินเนื้อเอง
อืมเป็นเนื้อ นะ พูดถึงมันธรรมดาต้องห่อใช่ไหม
ต้องห่อเกียรติห่อ ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย ฝากไว้ก่อน
แตกแล้ว
สะเดา ครบสูตร